แค่ภาพสวยก็เพิ่มยอดขายได้แล้วครับ สวัสดีครับผมป๊อปนะครับ ช่องพี่ป๊อปสอนตัดต่อวิดีโอ ซึ่งในอนาคตนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นพี่ป๊อปสอนหาเงินออนไลน์สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการแต่งภาพสวยๆแบบนี้เพื่ออัพยอดขายกัน ซึ่งคนที่สนใจนะครับที่จะขายสินค้าออนไลน์เนี่ยก็ควรจะฝึกไว้นะครับ ข้อดีคือเราสามารถเริ่มได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ยังไม่ต้องจ้างคนอื่นอยู่มาก่อนนะครับ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าสินค้าที่เรามาขายเนี่ยมันขายดีไหม ถ้าเราจ้างมือกราฟิกมาทำเนี่ยแล้วสรุปว่าขายสินค้าไม่ได้นะครับ ก็คือเราเสียเงินฟรีนะครับ แต่ว่าถ้าเราฝึกทำเองให้ได้ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถเอาไปทดลองขายก่อนได้เลย แล้วถ้าเราขายเก่งๆ ขายได้เยอะๆแล้วเนี่ย เราจะจ้างกราฟิกในอนาคตนะครับ ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ ซึ่งข้อดีของอันนี้ก็คือเพื่อนๆนะครับ มือใหม่ก็ทำได้เพราะไม่ยาก เดี๋ยวผมจะสอนแบบ step by step เลย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมันใช้งานง่ายนะครับ แค่ลากวางลากวาง มีรูปภาพให้เรียบร้อยเลย เดี๋ยวไปติดตามวิธีทำกันได้เลย ก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนๆ เข้า canva.com เนี่ย เมื่อเข้ามาแล้วก็ล็อกอินด้วย Facebook หรือว่าจะเป็น Google ก็ได้ ก็จะเข้าสู่หน้านี้นะครับ จากนั้นให้เพื่อนๆกดสร้างงานออกแบบ แล้วก็เลือก Post Instagram นะครับ ซึ่งมันจะได้ออกมาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส แบบนี้ แบบนี้เลยนะครับ จากนั้นเพื่อนๆไปที่ องค์ประกอบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เลือก สี่เหลี่ยมผืนผ้า พิมพ์มาก็ได้นะครับ ตรงนี้ช่องค้นหา พิมพ์เลยสี่เหลี่ยม ผืนผ้าแบบนี้นะครับ กดเลือก จากนั้นเลือกตัวนี้นะครับ ตัวแรกเลย เนี่ยเราก็จะได้มาแบบนี้แล้วแล้วเราก็ลากไปวาง เนี่ยแล้วเราก็ลากให้เต็มจอเลยนะครับ แบบนี้ปึ๊บ จากนั้นไปที่ครบภาพ แล้วก็ปรับให้ได้ไซส์ที่เราต้องการประมาณนี้ กดติ๊กถูกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วเราก็ทำการ Copy หนึ่งครั้ง Ctrl C แล้วก็ Ctrl V แล้วก็ลากออกมาวางให้ตรงตำแหน่งที่ต้องการนะครับ แล้วเราก็กดเปลี่ยนสีได้เลย เปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้นะครับ ที่เราต้องการอย่างเช่นสีเทา ซึ่งอันนี้ผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับ ให้เป็นเหมือนตัวเมื่อกี้ตัวที่ผมทำให้ดู ก็คือตัวขายรองเท้านั่นแหละครับ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ เนี่ยแล้วเราก็ ขยับมาข้างหน้าโดยการกดที่ตำแหน่ง แล้วก็กดไปถัดไปเนี่ย ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ด้านหน้าแล้วครับ ถ้าจอเล็กสามารถกดด้านล่างครับที่มีเปอร์เซ็นต์เนี่ยกดขยายได้สัก 50% แบบนี้ เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้แล้ว ทีนี้เราก็สามารถขยับได้อิสระเลย เราสามารถทำได้โดยการกดลากวางลากวางนะครับ ต่อไปเราจะใส่วงกลมเป็นโลโก้นะครับ ตัวนี้วงกลมกดได้เลย1ครั้ง แล้วเราก็ไปกดเปลี่ยนสีมาสีขาว แล้วเราก็ลากไปวางในตำแหน่งที่ต้องการนะครับ แล้วก็ ใช้เมาส์กดลากปรับขนาดปรับไซส์ เนี่ยสมมติว่าวางตรงนี้ปึ๊บ ตรงนี้เลย นี่นะครับ จากนั้นเราไปที่ ตัวประกอบนี่แหละครับ แล้วเราก็พิมพ์ สมมติว่าเราขายรองเท้าแบบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ เราก็พิมพ์ว่ารองเท้า เนี่ยแล้วเราก็เลือกมาหนึ่งอันปุ๊บ แล้วเราก็ไปวางได้เลย ตรงนี้ข้อจำกัดก็คือว่าถ้าใครใช้แบบฟรีนะครับ ตัวรูปภาพที่มีให้เลือกเนี่ยก็จะมีจำกัดหน่อย แต่ว่าตัวนี้ผมใช้แบบโปรนะครับ ก็คือสามารถเลือกได้ทุกอย่างเลยในแอปนะครับ ตัวโปรเนี่ยก็ผมใช้อยู่ เดือนละปีละ700นะครับ แต่ว่าใช้เหมา4คน ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยลองหาคนร่วมหุ้นนะครับ ซื้อเป็นโปรดู เราสามารถทำงานได้หลากหลายมาก จากนั้นเราก็ไปเพิ่มข้อความนะครับ พิมพ์เลือกมา1อันนะครับ แล้วก็พิมพ์สินค้าของเราอย่างเช่นรองเท้า แฟชั่น ผู้หญิง สำหรับผู้หญิง ประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีได้เลย ตัวฟอนต์ก็มีให้เลือกเยอะมากเลยนะครับ เนี่ยแล้วเราก็ลากไปวาง ปึ๊บ เปลี่ยนสีได้นะครับ เราก็ไปที่ตัว A แล้วก็เลือกสีได้เลย เนี่ยประมาณนี้ แล้วเราก็ลากปรับขนาดไซส์ใช้เมาส์ลากวางได้เลยนะครับ ข้อดีก็คือมันง่ายแบบนี้แหละ เนี่ย รองเท้าแฟชั่นผู้หญิง แล้วก็เพิ่มบรรทัดที่2สวมใส่ สบาย ราคาถูกมาก ประมาณนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนี่ยเราไปคิด ตัวคำพูดอะไรพวกนี้ให้มันโดนใจนะครับ แล้วเราก็กดคลุมหนึ่งครั้งแบบนี้เพื่อเปลี่ยนสีได้นะครับ สมมติว่าอยากเปลี่ยนสี เนี่ย กดตรงราคาถูกมากแล้วก็กดตัว A เปลี่ยนเป็นสีชมพูได้เลย นี่นะครับ แต่ว่าถ้าเราทำในมือถือเนี่ยจะไม่สามารถใช้แบบนี้ได้ แต่ว่าถ้าทำในคอมเนี่ยทำได้สบายเลยนะครับ เนี่ยก็จะได้มาประมาณนี้ ถ้ามันไม่กลมกลืนเราก็เปลี่ยนสีได้นะครับ เราลองปรับเนี่ย สมมติอยากเปลี่ยนสีใหม่เราก็กดเปลี่ยนได้เลย เนี่ย นะครับ เราก็เลือกสีที่เราชอบได้เลย เนี่ย เปลี่ยนได้อิสระเลย เราสามารถ ทำตามความคิดสร้างสรรค์ของเราได้เลยนะครับ เนี่ยประมาณนี้ก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์แล้วก็เปลี่ยนสีได้อีก เนี่ย ถ้าเรากดคลุมแบบนี้มันจะเป็นสีเหมือนกันหมดเลย เราจะต้องกดเป็นในคลุมดำนะครับ แบบนี้ เนี่ย แล้วเราจะสามารถเปลี่ยนสีตรงที่คลุมดำได้ เนี่ย สมมติเป็นสีชมพูปุ๊บ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ หรือว่าตัวพื้นหลังเนี่ยสีดำเปลี่ยนเป็นสีดำก็ได้ ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ปรับตำแหน่งได้ เนี่ยเราก็ลองออกแบบดู ให้ได้แบบที่เราชอบนะครับ จากนั้น ด้านล่างเหมือนเดิมไปที่องค์ประกอบ เลือกสี่เหลี่ยมผืนผ้าอีกครั้งหนึ่ง ปึ๊บ นี่นะครับ ลากมาวางเลย หนึ่งอัน แล้วก็ copy Ctrl C แล้วก็ Ctrl V หรือว่าจะกดคลิกขวานะครับ แล้วกดคัดลอก แล้วก็กดวางก็ได้เหมือนกัน จากนั้นเปลี่ยนสี ตรงนี้จะใช้สีแดงนะครับ เพราะว่า เวลาคนดูเนี่ยเขาจะได้ดึงดูด ไอตัว ข้อความของเรานะครับ มันจะได้ดึงดูดเขา อันนี้ก็เลื่อนไปไว้ด้านหน้านะครับ เนี่ย แล้วด้านนี้เนี่ยผมจะใส่ว่า ส่งฟรี ส่งฟรี มีปลายทาง ประมาณนี้ เป็น offer ให้กับลูกค้านะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยลูกค้าส่วนใหญ่ชอบ ส่งฟรีนะครับ ส่งฟรีฟรีปลายทางอะไรพวกเนี้ย ถ้าเราสามารถทำได้ก็ จะได้เขาเลยนะครับ ก็จะเพิ่มโอกาสให้เราขายได้มากขึ้น ปึ๊บเนี่ยส่งฟรีฟรีปลายทาง ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้เราก็เพิ่ม ใส่ข้อมูลเพิ่มไป สำหรับ เขียนว่า10 คู่ สุดท้าย อันนี้จะทำให้ลูกค้าเร่งเป็นการเร่งการตัดสินใจให้กับลูกค้านะครับ เขาก็จะ มีความต้องการมากยิ่งขึ้น ถ้าเราบอกว่ามีหลายคู่หรือว่ามีเวลาไม่จำกัดเนี่ย เขาอาจจะลังเลแล้วก็ไม่ซื้อนะครับ แต่ว่าถ้าเราบอกว่ามีน้อย แล้วก็จะหมดแล้วเนี่ย เขาก็จะรีบซื้อเลย 10 คู่สุดท้าย สั่งก่อนได้ก่อน เนี่ย เราไปออกแบบเพิ่มได้นะครับ พวกตัวข้อความอะไรพวกนี้ที่ทำให้ เวลาเขียนออกไปแล้วเนี่ย เพิ่มโอกาสให้ลูกค้าจากซื้อสินค้าของเรามากขึ้น แต่ใจความสำคัญของโพสต์นี้ก็คือวิธีการทำรูปภาพนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ ก็ต่อไปเพิ่มข้อความอีก สมมุติว่า ใส่ไม่ได้เปลี่ยนฟรี ใส่ไม่ได้ เปลี่ยนฟรี ทันที แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ให้เป็นสีดำนะครับ ประมาณนี้ ไม่ต้องมีขีดเส้นก็ได้ ก็ใส่ดอกจันแทนเข้าไป ปึ๊บปึ๊บ แบบนี้ เนี่ยนะครับ ใส่ไม่ได้เปลี่ยนฟรีทันที ถ้าเขาซื้อสินค้าเราไปแล้วใส่ไม่ได้เนี่ยรองเท้าเนี่ยใส่ไม่ได้ เขาก็สามารถเอามาเปลี่ยนได้ เนี่ยก็จะเพิ่มโอกาสให้เขาเนี่ยสามารถมั่นใจ ได้ว่าซื้อสินค้าไปแล้วเนี่ยไม่ใส่ไม่ได้เนี่ยเอามาเปลี่ยนใหม่ได้นะ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง เทคนิคเล็กๆที่สามารถขายสินค้าเหนือคู่แข่งได้นะครับ ต่อไป ไปใส่ราคากันเลือกวงกลมเหมือนเดิม จากนั้นเปลี่ยนสี เลือกเป็นสีเหลืองนะครับ จะได้ดึงดูดสายตาแล้วก็ลากมาวาง ตรงนี้ จากนั้นกดไปไว้ด้านหลังสุดตำแหน่ง ด้านหลังสุดปุ๊บแบบนี้นะครับ ต่อไปไปเพิ่มพิมพ์ข้อความนะครับ Ctrl C Ctrl V เหมือนเดิม สมมุติว่าเราจะขายคู่นี้ 490 บาท เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ ใส่สีแดง แล้วก็ Copy เหมือนกัน เป็นราคาเต็มสมมุติ 950 บาท แบบนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเป็นสีดำ ตัวสีดำเนี่ยให้เล็กหน่อย แล้วก็ตัวสีแดงนี่ให้ใหญ่หน่อย เขาจะได้เห็นชัดๆ แบบนี้นะครับ อาจจะใส่อันนี้ข้างหลังเข้าไปประมาณนี้ แล้วก็ลากไปวางได้เลยครับ ปึ๊บ 490 อันนี้ 950 แล้วก็ เอาเส้นมาใส่นะครับ พิมพ์ เส้น ดูว่าเนี่ยครับมันขึ้นตรงนี้ ลากมาได้เลย เปลี่ยนเป็นสีแดง แล้วก็ กดลาก ปึ๊บ แบบนี้นะครับ เนี่ย ลากให้มันเอียงแล้วก็เอามาขีดค่าตัว 950 แบบนี้ เนี่ยนะครับ ถ้าเส้นมันเล็กเราก็กดตรงนี้ น้ำหนักเส้นนะครับ เพิ่มเป็นเนี่ย10ก็ได้ เนี่ย ถ้าเรามีตัวขีดค่าเนี่ย มันก็จะเพิ่มโอกาสให้ลูกค้าเห็นว่าสินค้าเราเนี่ยมันกำลังลดราคาอยู่นะ มันก็จะเพิ่มโอกาสให้ เราสามารถขายสินค้าเนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ย เราปรับตัวหนาตัวเอียงได้หมดเลย เพิ่ม ลองลูกเล่นได้นะครับ ลองกดเล่นเล่นกันดู ฟังก์ชันพวกนี้เนี่ยตัวฟรีนะครับ ใช้ได้สบายเลย ไม่ต้องเสียเงินซื้อตัวโปรก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวโปรเนี่ย จะได้พวกตัวเนี่ย รูปภาพกราฟิกอะไรพวกนี้เพิ่มเติมนะครับ ต่อไปใกล้เสร็จแล้วนะครับ เพิ่มไปที่อัปโหลด เราไปเลือกรูปสินค้ามาหนึ่งรูปนะครับ กดที่อัปโหลดซื้อ กดเลือกอุปกรณ์ จากนั้น เลือกรูปภาพที่เราเตรียมไว้นะครับ สมมติผมเลือกรูปนี้รองเท้านี่แหละ แล้วมันก็จะอัปโหลดนะครับ รอสักครู่ พอกดอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยเนี่ย เราสามารถกด ชิ้นงานเข้ามาใช้งานได้เลยนะครับ เนี่ยเราก็กดหนึ่งครั้ง ภาพจะมาตรงนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ตัวโปรนะครับ จะต้องไปตัดไดคัตภาพออกก่อน แต่กับผมเนี่ยใช้ตัวโปรเนี่ยกด Effect หนึ่งครั้ง แล้วก็กด Remove Background ได้เลย ความดีงามมันอยู่ตรงนี้แหละครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ เราจะตัดฉากหลังออกได้เนี่ย ก็คือง่ายกับ Photoshop มากครับเนี่ย เราก็จะได้รูปละหนึ่งรูป เนี่ยครับ เท่านี้ครับก็คือเสร็จแล้ว แบบนี้เลย ปึ๊บได้แล้วหนึ่งรูปนะครับ แล้วเราไปดูเทียบกันกับรูปเมื่อกี้ นี่ ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าไม่เหมือน เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีนี่นิดนึง ตัวสีพื้นหลังตรงนี้นะครับ เป็นสีชมพู ออกเข้มๆหน่อย นี่ จะเป็นแนวหวานแนวเข้มอะไรก็ออกแบบได้ตามใจตัวเองเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ปุ๊บ เป็นสีนี้ โอเคเนี่ยครับก็ประมาณนี้เนี่ยง่ายๆนะครับเสร็จแล้ว1ชิ้น ถ้าใครขายใน ตัว Marketplace เนี่ยก็สามารถทำเพิ่มได้ครับ โปรพิเศษ10ท่านแรกเท่านั้นเนี่ยนะครับ10คู่สุดท้ายสั่งก่อนได้ก่อนหรือว่าจะใช้เป็น โปรพิเศษ10ท่านแรกเท่านั้นแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครมีของแถมแถมเชือกอะไรพวกเนี้ย แถมถุงเท้าสามารถใส่รูปภาพเพิ่มเติมไปด้านซ้ายด้านขวาได้นะครับลองออกแบบได้กันแบบง่ายๆเลย แล้วก็สำหรับคนที่สมมติว่าขายสินค้าใน Facebook Marketplace นะครับ สามารถเพิ่มได้ โดยการกด Copy แบบนี้นะครับ เนี่ยมี2รูปแล้วนะครับ สเต็ปถัดไปก็คือกดตัวนี้นะครับพลิกแล้วก็พลิกแนวนอนปึ๊บ เนี่ยนะครับจะได้เป็นอีกหนึ่งรูป แล้วก็เราสามารถเพิ่มได้อีกโดยวิธีการกด Copy อีกหนึ่งครั้ง แล้วทีนี้เราไปเปลี่ยนสีพื้นหลัง ปึ๊บ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า เนี่ยนะครับเราก็จะได้อีกหนึ่งรูปแล้วข้างล่างเนี่ย กด Copy เปลี่ยนสีพื้นหลัง ปึ๊บเนี่ยครับก็ได้อีกหนึ่งรูปเนี่ยเราทำแค่รูปเดียวนะครับ สามารถ Copy ขึ้นมาได้4รูปเลย เราก็ลองดูเพิ่มเติมนะครับว่าจะปรับแก้ตรงไหนอย่างเช่น ตรงราคาถูกเนี่ยเหมือนว่าตัวเส้นมันจะใกล้เคียงลงมาติดขอบนิดนึงเราก็ลากอันนี้ลงมาได้ เนี่ยแบบนี้ แล้วเราก็ไปปรับตรงอื่นเพิ่มเติมได้นะครับอย่างเช่น ตรงวงกลมกับตัวเนี่ยรูปรองเท้าเราก็ขยับลงมานิดนึง ปึ๊บ เนี่ยครับเราก็ได้แล้ว1รูป Copy ออกมาได้อีก4รูปแล้วเราก็ Copy เพิ่มอีกเป็น10รูปได้เลยแล้วก็ไปถ่ายรูปออกมาหลายๆมุมซ้ายขวาหน้าหลังถ่าย2คู่3คู่อะไรพวกเนี้ยแล้วก็ทำได้เป็น100รูปเลยนะครับจากแม่แบบอันเดียวนี่แหละนะครับ เมื่อเสร็จเรียบร้อยกดดาวน์โหลด ตัวนี้ นะครับแล้วก็ กดดาวน์โหลดได้เลยหรือว่าถ้าอยากเลือกรูปเพียงรูปเดียวกดเนี่ยหน้าหนึ่งกดเสร็จสิ้น กดดาวน์โหลด รอสักครู่หนึ่งนะครับ ปึ๊บมาแล้วนี่ จากนั้นกดเปิดดูได้เลย ปึ๊บ นี่นะครับเสร็จแล้ว เนี่ยได้แล้วหนึ่งรูป แล้วเนี่ยเราก็สามารถกลับมาแก้ไขได้นะครับเนี่ยอย่างเช่นเมื่อกี้ ตรงเนี้ยมันจะเป็นสีขาวอยู่ เนี่ยนะครับเราสามารถกดดู 100% ได้นะครับเนี่ย 100% หรือว่าดูเต็มจอได้ เนี่ยลองเช็คดูก่อนถ้าทุกอย่างโอเคก็กด render ได้เลย ปรับเหลือสัก 75 เดี๋ยวผมปรับแก้นิดนึง เหมือนว่ามันจะไม่เข้ากึ่งกลางนะครับ เนี่ยประมาณนี้ เนี่ยแล้วเราก็ปรับไปนี้อีกนิดนึง มันไม่เข้ากึ่งกลางเท่าไหร่ เราก็เช็คก่อนได้นะครับ กดแล้วกดดูเต็มจอ เนี่ยนะครับ ถ้าทุกอย่างโอเคแล้วเราก็ กดได้เลย กดตรงนี้นะครับ ดาวน์โหลดที่บอกไปเมื่อกี้ แล้วก็กดดาวน์โหลด เนี่ยครับ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ ที่ผมใช้ในการแต่งภาพด้วย Canva นี่แหละ หลายๆคนที่ขายออนไลน์ตอนนี้นะครับ ก็ใช้ Canva นี่แหละในการแต่งภาพ เพราะว่ามันง่ายกว่าพวก Photoshop เองนะครับ แล้วเราก็สามารถ Copy ออกมาได้เยอะแล้วก็ไปขาย เอาไปโพสต์ขายได้เลย นี่แหละ ก็ฝากไว้นะครับ canva.com ถ้าใครสนใจอยาก เรียนเพิ่มเติมแบบเต็มนะครับ ไปดูฟังก์ชันเพิ่มเติมตัวโปรเนี่ย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือแต่งภาพแบบพวกคำคมง่ายๆแบบนี้เนี่ย ผมก็มีคลิปหนึ่งไปติดตามชมกันได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะไว้เพียงเท่านี้ก่อน ใครอยากเรียนรู้เรื่องอะไรนะครับ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอนเพิ่มเติมให้ครับ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ